สวัสดีครับ เพื่อนๆ FC ที่ ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล คลิปนี้ ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 มาให้ข้อมูล เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก่อนจะไปติดตามข้อมูลเหรียญนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ให้ทางช่องของเราได้ ทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับเหรียญทั้งสองเหรียญ ของรัชกาลที่ 10 ชนิด1 บาท เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2562 ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญนี้มีความพิเศษ นะครับ เกี่ยวกับ ความหนาและน้ำหนัก ความหนานะครับเพื่อนๆก็อาจจะดูได้เท่ากัน นะครับ ความหนาดูได้เท่ากันใกล้เคียงกัน ความหนา ทีนี้เรามาดูน้ำหนัก นะครับ เราจะดูน้ำหนักเหรียญนี้ก่อน ปีพ.ศ. 2562 เช่นกัน เหรียญแรกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 3.00 เป็นน้ำหนักปกติของเหรียญชนิด1 บาทนะครับ ต่อไปก็ เหรียญที่2นะครับ ปีพ.ศ. 2562 เช่นกัน
มือยานนอนบ่หลับบอก
เหรียญที่2นะครับ จะมีน้ำหนัก 3.63 นะครับ หนักกว่าเหรียญนี้ แต่ความหนา ดูจะเหมือนเท่ากัน ดูจะเท่ากัน นะครับ มาดูอีกรอบนะครับ เหรียญซ้ายมือ นะครับ ก็จะเป็น เหรียญซ้ายมือจะเป็นเหรียญที่ มีน้ำหนัก 3.00 นะครับ ลองอีกครั้ง น้ำหนักอยู่ที่ 3.00 นะครับ เหรียญที่2 ลองอีกครั้ง น้ำหนัก อยู่ที่ 3.62 3.62 3.63 ประมาณนี้หนักกว่าเหรียญนี้ นะครับ แต่ความหนา ดูจะ ใกล้เคียงกันมาก นะครับแต่น้ำหนักห่างกันมาก ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ